ในอนาคตเราอาจจะได้นั่งเครื่องบินไฟฟ้าเดินทางไปต่างประเทศกันแล้ว เพราะ NASA กำลังเริ่มทดสอบเครื่องบินไฟฟ้าในปลายปีนี้ เครื่องบินลำนี้จะเป็นยังไงหาคำตอบได้ใน TechPop Topix ครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราอาจได้ยินว่าหลายบริษัทได้เริ่มออกแบบและผลิตเครื่องบินไฟฟ้ากันแล้ว เพื่อช่วยประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่ NASA ถือเป็นองค์กรระดับโลกที่ก้าวเข้ามาพัฒนาเครื่องบินไฟฟ้า X-57 หรือ Maxwell ตั้งแต่ปี 2016 เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพที่สูงกว่าเครื่องบินแบบเดิมๆ ซึ่งหากประสบความสำเร็จ ก็อาจทำให้การบินพาณิชย์ก้าวสู่โฉมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว สำหรับเครื่องบินไฟฟ้า X-57 นะครับ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแบตเตอรี่ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 14 ตัวหมุนใบพัด ซึ่งทำให้เสียงเงียบมากขึ้น และช่วยลดมลภาวะทางอากาศ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ประหยัดเวลาการบินมากกว่าเดิม ที่สำคัญช่วยลดต้นทุนลงได้ครับ หากการทดลองบินได้ผลดีแน่นอนว่าในอนาคตจำนวนเที่ยวบินจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในอีก 10 ปีข้างหน้า และน่าจะช่วยลดปัญหามลภาวะบนน่านฟ้าจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และมลภาวะทางเสียงด้วย เครื่องบิน X-57 จะเหินฟ้าขึ้นทดสอบประสิทธิภาพในช่วงฤดูใบไม้ร่วงภายในปีนี้ ทางตะวันออกของลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา เราลองมาลุ้นกันนะครับว่า NASA จะพาเราก้าวเข้าสู่ยุคการบินไฟฟ้าพาณิชย์ได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้หรือไม่ น่าติดตามมากๆเลยนะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้ในรายการ TechPop Topics ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ SCB Thailand